พี่ซื้อเซิร์ฟสเก็ตมาใช่ป่ะคนก็บอกว่าเนี่ยพาพี่อุ๋มอิ๋มไปเล่นด้วยกัน
อ่า ได้
โอ้ยโอ้ยโอ้ย บี้เดอะสกา สวัสดีครับผมอยากได้ตัวลายฟ้า C7 เนี่ยครับ
แล้วทีนี้ก็คือให้พี่ไปส่งให้เลยใช่ไหม
ได้ไหมของผมอยู่ลาดพร้าวซอย1มันใกล้ๆเมเจอร์รัชโยอ่ะ
ได้เลยพอดีพี่จะไปทางนั้นพอดี
อ๋อโอเคพอดีเลยฮะพอดีเลยเดี๋ยวผมส่งโลให้เป๊ะๆก็คือตรงนั้นแหละเดี๋ยวผมส่งให้
ได้ครับ
โอเค
ไลน์มาที่มาก็ได้
ได้ครับผม โอเคครับสวัสดีครับ
ร้อยครับผม
โอเคทุกคนครับเมื่อกี้คือการเริ่มต้นวิดีโอก่อนที่ผมจะเป็นนักกีฬา
ยุคเซิร์ฟสเก็ต
Surf Skate ครับผมนี่คือบอร์ดที่ผมเพิ่งสั่งไปอันใหม่แกะกล่องมือหนึ่งหอมหอมยังไม่เคยสัมผัสกลิ่นรองเท้าคู่ไหนมาก่อน17,000 บาทมันแพงนะวะ
รุ่นนี้ฮิตพี่ออสปราโมทก็ตัวนี้พี่
เหรอ โอ้
รุ่นนิยมเหรอ รุ่นนิยมคาเวอร์
รุ่นนิยมคาเวอร์เหรอ C7 C7 นะทุกคน เนี่ยสวยไหม
เฮ้ยสวยลายสวยลาย
สวยอะ
นี่คือจุดเริ่มต้นก่อนที่ผมจะเป็นนักกีฬาโอลิมปิก
สวย
Surf Skate นะทุกคน ยุคแห่ง Surf Skate ได้เริ่มขึ้นแล้ว
โอเค
โอเคนะฮะผมสั่งแล้วเขาจะเอามาส่งโอเค
อันนี้ผมตามพี่ไม่ไหวอะ
ฮะ
<laughs> ไปคนเดียว
ยุคนี้แล้วมันยุคนี้แล้ว
โอเค
ยุคนี้มันยุคเซิร์ฟสเก็ตมาเรา
ไป พี่ไปก่อนเลย
นะฮะทุกคน
โอเค
รอจัดกันเลยดีกว่า
นี่เอียบๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่
กินใหม่จริง
เฮ้ย นึกว่าเลียซะแล้ว
พี่อยู่
เฮ้
โอ้ย
ย เราก็จ่ายตังค์เขาด้วยนะ เล่นได้เลยใช่ไหมครับพี่ไม่ต้องไปเซตอะไรใช่ไหมครับ
ใช่ แต่ว่าขันตัวเนี้ยครับออกมานิดนึง ให้มันก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กหน่อย ได้ มันจะ balance ได้ดีขึ้น ไม่งั้นมันจะฝืด
ขอบคุณมากครับผมไวทันใจมากเลยครับขอบคุณครับ
อยู่แถวนี้พอดี พี่อยู่แถวนี้พอดี
โอเคทุกคน
ได้มาแล้ว
ได้เลย
ไอเนี่ยอยากได้
ต้องขันแบบพี่เขาบอกก่อนไหมขันก่อนก็ได้
อ๋อโอเค โมก่อนไม่รีบไม่รีบนะครับก่อนจะไถแล้วโมก่อนแมนนวลจัดอะ ได้แล้วพี่ เนี่ยฟีลเดิมเยอะละ
นี่นะ
ใช่พี่พอแล้วไม่ต้องถึงก็ก๊อกแก๊กเขา
โอเค
ยุคเซิร์ฟสเก็ตได้เริ่มต้นขึ้น
ตามยากเขาด้วยอันเนี้ย
ราคามันสูง ทำไมพี่ถึงจะเล่น
จุดประสงค์ชัดเจน
ชัดเจนชัดเจนดี
ไป
ก็
เอาแล้วครับ เลิกขึ้นแล้ว เฮ้ย เอาเลยว่านี่ <laughs> เออดีดีดีพี่ดีเออเออได้ได้ได้ เฮ้ย เอา
เฮ้ยได้ว่ะได้ว่ะ
มามามา
เท่ว่ะ
กลับมากลับมา เฮ้ย
ได้นะ
ได้แล้วพี่
เฮ้ย
เล่นไปแล้ว
มันเล่นง่ายอยู่นะจริงๆแล้ว
นั่ง
ยุคแห่งเซิร์ฟสเก็ตได้เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ
โอเค
เดี๋ยวเราออกไปลุยที่สนามจริงกันดีกว่าครับ โอเคทุกคนครับผมตอนนี้ผมมาอยู่ที่ลานที่เล่นแล้วครับตอนนี้ผมอยู่สกายพาร์คดาดฟ้าของฟอร์จูนนะฮะสกายพาร์คซึ่งวันนี้ก็มาเล่นแบบเฮ้ยมันต้องเล่นแบบมืออาชีพอะทุกคนขึ้นนะน้องน้องๆเนี่ยเขาพูดกันนะต้องมาเล่นแบบขึ้นอ่ะน้องครับน้องๆโอเคเดี๋ยวมาลองเล่นกันแต่วันนี้ผมบอกเลยผมนัดกับคนคนหนึ่งที่จะมาเล่นเป็น คู่ใจนะฮะร่วมเดินทางไปร่วมกันเริ่มฝึกซ้อมสวัสดีครับ
ติดตามพี่อยู่
โอ้ขอบคุณครับผม พี่ได้ป่าววันนี้
ได้จะขอไปกินน้ำก่อน
โอเคได้ครับ
สวัสดีค่ะ
บอกอ๋อโทษทีเนาะน้องน้องๆพี่นัดคนคนหนึ่งไว้แล้วครับน้องๆนะครับ น้องไม่สนใจไปแล้วจัดไปนะฮะเดี๋ยวเรารอคนที่จะมาร่วมเดินทางไปร่วมกันกับเรานะครับผมนะฮะ โอเค
Oh, every time I see you 그대를 볼 때면 자꾸 가슴이 또 설레어와 내 운명이죠. 세상 그렇지라도 지켜주고 싶은 단 한 사람.
อย่า อ้าวยังไงอะ ว้า
โอ้ย
ว
เฮ้ยนี่ครับนัดเขาไว้อุ๋มอิ๋มครับคนดูเขาไปดูอุ๋มอิ๋มใน IG ว่าอุ๋มอิ๋มเล่นแล้วทีเนี้ยคือพี่ลงรูปซื้อพี่ซื้อเซิร์ฟสเก็ตมาใช่ป่ะคนก็บอกว่าเนี่ยพาพี่อุ๋มอิ๋มไปเล่นด้วยกัน
อ่า อ่า ได้แต่หนูก็ไม่ได้เล่นโปงขนาดนั้น
เอ้ยได้อยู่จริงๆแล้วคนอยากเห็นเราเล่นด้วยกันเฉยๆ ไปไหม
ได้ค่ะ
ไปละทุกคนครับเรามือใหม่กันทั้งคู่นะทุกคน
ใช่
นะฮะเป็นกำลังใจให้เราด้วย
เฮ้ยตาเราไปนู่นแล้ว
ไม่ใช่ดูเขาเล่น
ตาเราไปนู่นแล้ว
สายตาเราดิ
เอาหวานใจผมเดินไปทำอะไรครับ เขาเพิ่งซื้อมาด้วยนะเก่งๆนิดนึงมาเล่นกับคนเยอะๆทุกคนเต้งไปไหนมา
มาช่วยพี่กรณ์ถือของหน่อย
อ๋อเกาะ อ๋อไม่เด้งเราคู่กันไปไหมเราลองคู่กันไปก่อนไหม
ถึงไม่เลี้ยวอ่ะ
เลี้ยวไม่ได้ ขึ้นมาค่ะสวยพี่ไม่ต้องตามหนูใช่ไหม โอ้ยโอ้
ก็มันเป็นรักที่เกิดจากความใกล้ชิดผ่านสิ่งที่มีชีวิตที่เรียกว่าหัวใจ
พี่บี้เล่นลายสวยมากเลยอะ
เฮ้ยพี่บี้อันนี้ง่ายเกินผมว่า
เฮ้ยทำเป็นเล่นไปง่ายเกินเลย
นี่ก็นี่เลยเนี่ยน้องเขาเนี่ย
น้องเขาเล่นอันนี้กันแล้วนะ
เออน้องเขาเล่นนี้แล้วเนี่ยอันเนี้ย
โอ้แค่ลงนั้นก็หัวทิ่มแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยวขอลองขึ้นนี้ดิ เอาแล้วได้ด้วย
เดี๋ยวได้อยู่ ลงมาลงลงพี่เดียวลง
ตาตัวเองแล้ว
เฮ้ย
ลองดู
อันนี้ไม่กล้าอ่ะ
มา
อันนี้หนูกลัวมันไม่ไปอ่ะ
สู้ๆที่รัก
ไม่กล้า
อุ้ยเป็นไรหรือเปล่าเป็นไรหรือเปล่า
เฮ้ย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 
เป็นไรหรือเปล่า
โอ้ยังออกตัว
หนูไม่ไปหนูไม่ได้
ลองไหลลงเนินไหม
ได้พี่
พี่ยังกลัวอยู่นะ
ได้
ชอบไหม
ชอบ
พี่อะ เล่นมุกนี้ตลอดเลย
ยิ้ม
คำถามไม่ต้องการคำตอบไม่ต้องตอบก็ได้
ประโยคบอกเล่า
เป็นประโยคบอกเล่าเฉยๆ
ให้อีกไปพักแล้วพี่บวกต่อ
หนึ่งสองลง ว้าว เนินยังไม่แข็ง
เนินไม่แข็งเหรอ
หมายถึงใจพี่ยังไม่แข็งขึ้นเนินขออีกนิดนึงค่ะ
มันเป็นไงพี่ความรู้สึก
มันเสียวๆครับแต่มันต้องกล้าที่จะเสียวครับ เก่งยังวะแต่ละคน
มั่นใจมาก
ทำไงพี่จะเล่นได้
ไม่รู้ย่อยืดครับย่อยืด
ย่อยืด
ตอนขึ้นให้ย่อยืดครับ
ย่อขึ้น
พี่ถามมันเป็นยังไงพี่
มันยังไม่ตรงว่ะเหมือนมันพอหลังๆแม่งเริ่มเอียงแล้วพี่ยัง balance ตัวเองแบบเอียงอยู่
คือหลุดขอบใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่พี่แล้วมันเอียงแล้วตัวพี่เอียงยัง balance มา center ไม่ได้ ลองได้ไหม ทีนึง มาถึงนี่ละ
มาเยอะขึ้นละ
ไกลขึ้นนิดนึงก็ต้องฝึกก่อนนะทุกคนนะฮะ
สู้ๆพี่
ไม่เป็นไร
เขาก็เด็กตึก ทุกคนตอนนี้โอ้
มันอยู่ที่ใจ ผมแม่งขี้กลัวจังวะ ยังไม่ได้วะ
หืม
กลัวเจ็บมากเลยอ่ะ
เหมือนมันต้องแรงในระดับหนึ่งเลยนะพี่
ต้องกล้าไปอ่ะพี่ไม่กล้าไปอ่ะ โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย
เออ
เจ็บจังเลยโอ้ยโอ้ย
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ ทำไม ยังทน
เป็นจริงไหมเนี่ย
ลบ
โอ้ยเจ็บซี่โครงโอ้
จริงไหมเนี่ย
อิมพาไปก่อนลงเขาจะเล่นต่อ
เดี๋ยวให้พี่ไปก่อนเดี๋ยวไปเล่นสนามที่หนูเคยเล่น
ฮะ
เล่นง่ายกว่านี้ไอ้ตรงนี้มันอันตราย
จริงเหรอ
ใช่
โอ้เจ็บ
พี่ไปพักกับไปกิน
โอ้
โอเค
โอ้โห ลงมาตั้งนานไม่เจ็บขนาดนี้
โอ้
เจ็บ
เจ็บบอก
เดี๋ยวไปเล่นที่ที่หนูเคยเล่นตรงนั้นมันซอฟต์กว่าตรงนี้
อ๋อเหรอหิวข้าวไปหาอะไรกินกันไหม
ไปดิไป
ไป
ไปกินข้าวไปปลอบใจ
โอเคไปแล้วทุกคนบ๊ายบาย